ติวผ่านกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาติวผ่านให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อ เพื่อคุณจะได้มีข้อมูลในการที่จะไปสอบ และให้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเอาไปเลยฟรีๆวันนี้มาอีกหนึ่งข้อค่ะเขาถามว่าผู้ประสบภัยหรือทายาทผู้ประสบภัย ขอรับความเสียหายเบื้องต้นกับบริษัทประกันภัย หรือกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยภายในกี่วันก็ภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันขอรับความเสียหายอันนี้ไม่ใช่ถูกไม่แน่ไม่ใช่แน่นอนค่ะเพราะว่ามันสั้นไปขอภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันขอรับความเสียหายในบางครั้งคนบาดเจ็บมีการบาดเจ็บนานกว่านั้นสามสิบวันก็ไม่ใช่ค่ะงอข้อภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับตั้งแต่วันเกิดเหตุไอ้นี่ก็ไม่ใช่งอภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับตั้งแต่วันที่เกิดความเสียหายชัดเจนค่ะคุณต้องจำไว้เสมอเวลาผู้เสียหายหรือทายาทในการขอรับมีระยะการทำเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพราะในบางครั้งผู้ประสบภัยอาจจะอาการหนักถ้าไม่มีการระยะเวลารอคอยตรงนี้เพื่อที่จะมา support ให้กับเขาก็ไม่ได้ตามกฎหมายจริงๆแล้วจะต้องรอคอยได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวันคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คืององูเห็นไหมคะคำตอบมันไม่ได้ยากแต่คุณจำเป็นจะต้องเข้าใจเมื่อคุณเข้าใจคุณจะได้ตอบมันได้อย่างง่ายดายวันนี้เอาไปหนึ่งข้อไม่ได้ยากนะแต่คุณจำเป็นจะต้องรู้ค่ะอยากรู้ว่าการติวจะทำให้คุณเข้าใจแล้วก็สอบมันได้อย่างง่ายดายแล้วก็สอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกคุณต้องทักหาฉันนะคะโชคดีค่ะ